สวัสดีครับ ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ผมสิมาไทย เพิ่นเลี้ยงแพะอยู่บ้านโนนงามตำบลนาดีอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภู เฮาเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงแพะหลายปานใดเนาะครับ คุณแม่เพิ่นรออยู่ครับเดี๋ยวเขาไปสอบถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงแพะ หลายปานใดเนาะครับพี่น้องครับเข้าไปเลยครับพ่อคุณแม่แล้วครับ คุณแม่ครับ คุณแม่ชื่อว่างไดครับ
แม่สังวาน
คุณแม่สังวานเนาะ
จ้ะ สังวานบ้านโนนงามนั่นล่ะ
ครับ คุณแม่เลี้ยงแพะมาจักปีแล้วครับ
ฮักก็สิได้ฮอดขวบปีเดือนนี้พอดีล่ะ
ครับ
ลงมาหาก็สิได้ฮอดขวบปี
พื้นที่อันเลี้ยงแพะนี่มันกว้างปานใดครับ คุณแม่
ประมาณ2 ไร่เทิงปลูกหญ้าเทิงเฮ็ดคอกแพะเทิงคอกงัว ก็สิ
ครับ ทั้งหมด2 ไร่เนาะครับ คุณแม่
จ้าเบิด2 ไร่ เพิ่น
เฮาเลี้ยงแพะหลายปานใดครับ คุณแม่
เอามาที่แรกนี่ ห้าหกแม่
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้ ฮอดรอบปีมากก็ได้20พอดีได้20พอดี
ครับ
จ้ะ
ได้20ตัวแล้วเนาะครับ
จ้ะ
มันมีตัวแม่จักตัวครับนี่
ตัวแม่ 16 ตัว
ครับ
ตัวผู้4
ครับ
จ้ะ
ตัวผู้นี่มันสิผสมพันธุ์อัน ตัวแม่จักตัวครับ
ตัวผู้นี่มันผสมพันธุ์ได้ ตัวหนึ่งนี่มันก็สิควบคุมได้ประมาณ30-40แม่อยู่จ้ะ
อ๋อครับ คุณแม่เอาอันไหนเป็นอาหารให้มันกิน
เอาอัน ผักกระถิน ผักเกษตรแน่ต้นกล้วยแน่หญ้าน้ำมือใดหาผัก <coughs> เกษตรบ่ท่านกะ ตัดเอาหญ้าอยู่สวนนี่ล่ะกินซุแนว
ครับ
เคียดตดหมาก็กิน
อ๋อ ครับ
กินซุอย่างซุแนวกินง่ายเลี้ยงง่ายตัวเพิ่นนี่
ครับ ตัวหนึ่งนี่มันออกลูก เทื่อละจักตัวคุณแม่
ออกรอบวังหันสามแม่ได้หกตัวอยู่
ครับ แม่หนึ่งมันออกจักตัว
สองจ้ะ
อ๋อ แม่ละสอง
สาม ก็มีแต่วานได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกสามเจ้าของเห็นแต่สอง
ครับ
จ้ะ
ส่วนมากมันจะเป็นตัวแม่กับตัวผู้บ่ ออกมานี่
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งก็มีแฝดแม่ก็มีแฝดผู้ก็มีแล้วแต่
อ๋อครับ เดือนจักเดือนมันออกมัน
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนมันมีมันจังออก
มันท้อง5 เดือน
อ๋อท้อง5 เดือน
จ้ะ
แล้ว
ก็สิมาท้องเป่าอยู่ประมาณเดือนหนึ่งหรือ2 เดือนนี่ล่ะ
ก็ค่อยออกบ่
บ่มันก็สิอันทับอีกจังซี่นะ
อ๋อ ครับ
5 เดือนมันคลอดแล้วมันก็ สิเลี้ยงลูกอยู่เดือน2 เดือนแล้วมันก็ทับอีก
ครับ
ได้ไวอยู่
ครับ
ได้ไวอยู่ขายง่ายอยู่แพะนี่
ครับ แพะนี่มันต้องเฮ็ดโรงเรียนให้มันบ่ครับคุณแม่
เพิ่นว่าเพื่อความสะอาด
อ๋อ
ก็ต้องเฮ็ดโรงเรือนให้มันอยู่
ครับ
มันจังสิบ่มีโรคมีภัย
ครับ อืม
ก็ฟังเพิ่นมาดอกว่าเจ้าของก็เอามาเฮ็ด
ครับ
ได้ฮอดปีฮอดขวบปีพอดีก็บ่มีปัญหาอีหยังก็ดีอยู่
ครับ ครับ น้ำเป็นน้ำต้องเปลี่ยนตลอดบ่ครับ
จ้าเปลี่ยนทุกมื้อ
อ๋อต้องให้มันสะอาดบ่ครับ
จ้าให้มันสะอาดเปลี่ยนน้ำให้ทุกมื้อ
อืม ครับ เฮาได้ปล่อยออกจากคอกบ่
อันยามมีเวลาว่างก็ปล่อยเลี้ยงจ้ะ
ครับ
ถ้าเฮายากเวียกก็บ่ปล่อยให้เพิ่นกินอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยคันเห็นแนวกินก็แย่งกินเด้บัดนี้
โอ้มัน กินทุกอย่างเนาะครับ
<laughs> คุมกันละบัดนี้
ครับ มันกำลังกินกล้วย กินกล้วยครับญาติกันกิน
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ครับ
เบิดแล้วเบิดแล้วบ่เบแล้ว มื้อนี้บ่ได้หลายมื้อนี้กล้วยสุกบ่หลายกินซ้ำนี้ไปสักวัน
หญ้านี่พอ เอาให้มันกินมันก็กินอยู่แม่นบ่ครับ
จ้า ถ้าบ่ทันได้มีเครื่องสับก็ เดี๋ยวตัดมากัน กองกองกองให้เลย
ตัดมาแล้วก็กองให้มันกินแล้วก็มันก็
กิน จ้ากินคือเก่า
ครับ
กินเบิด
มันเป็นหญ้าอันใดครับเนี่ย
นรกจักรพรรดิ
นรกจักรพรรดิแล้วกับหญ้าอีหยังอีกครับ
ข้างล่างมันสิเป็นอันสวีทจัมโบ้ปลูกไว้พูนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันนั่นแก่แล้วล่ะ
ครับ
กำลังจะสิเตรียมแปลงปลูกใหม่อีกอยู่
ครับ ที่ปลูกหญ้าไว้นี่มันกุ้มกับแพะที่เลี้ยงบ่ครับคุณแม่
จ้า ถ้าลำพังมีแต่แพะนี่ เหลือจนได้ขายหญ้าน่ะ
ครับ
แต่ว่าเอางัวมานำมันก็เลยบ่ได้ขาย
คุณแม่ได้ปล่อยอันแพะออกมากินหญ้าอยู่บ่ครับ
โดนโดนมื้อก็จังปล่อยเทื่อนึงส่วนหลายสิตัดมาให้เอาบ่อยากให้เพิ่นลุยย่านสวนหญ้ามันมุน
อ๋อ ครับ แพะนี่เฮาซื้อมาแต่ไสน้อ
เอามาแต่ ขอนแก่นก็มีมาแต่อุดรก็มี
ครับ
สองหม้อง
ครับ มันตัวละเท่าไหร่ครับคุณแม่
ตอนซื้อมาน่ะแม่ละ6,000แม่ท้อง
แม่ทองแม่ละ6,000เนาะ
จ้ะ
แม่ละ6,000เบิดซุโตบ่ที่เอามาน่ะ
เพิ่นเฉลี่ยใส่กันเลยน้อยใหญ่เพิ่นเฉลี่ยใส่กันแม่ละ6,000
อ๋อ
6โตก็สิ ประมาณ36,000แล้วก็ตัวผู้อีก
อ๋อ
เงิน40,000พอดี
หกตัวนี่เป็นเงิน40,000แม่นบ่
จ้ะ
แล้วบัดนี้ตัวผู้จักตัว
แม่ตัวผู้ตัวหนึ่งพอพันน่ะตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ ตัวแม่ห้าตัวตัวผู้ตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มันน่ะแพร่ออก ตั้งหลายเนาะคุณแม่
จ้ะ
แพร่ออกบักหลาย
นี่ได้เศร้าแล้ว
ได้20ตัวแล้ว มันเลี้ยงยากบ่
บ่เลี้ยงง่ายอยู่
ครับ
เลี้ยงง่ายว่าแต่เฮาจัดการความสะอาดให้มันยามมื้อแลงนี่ก็ต้องเก็บกวาดออกเบิดเด้นี่ ยามมื้อเช้าสะใส่ใหม่
ครับ
ยามมื้อแลงเก็บกวาดออกกวาดขี้เก็บขี้เก็บหยังให้เพิ่นซุมื้อซุมื้อ
ครับ
ทำความสะอาดให้
ครับ
ถ้าพัดเลี้ยงมากอะบ่ประสบปัญหาอีหยังเด้ล่ะก็ดีอยู่
ครับ เฮาเลี้ยงเฮาเอาไปขายไสน้อ
มีพ่อค้ามาหาตัว
อ๋อครับ
พ่อค้าบ่อึด
ครับ
พ่อค้าเพิ่นมา จากหลายทางทางกุดจับก็มี
ครับ
หลายทางทางบ้านผือก็มี
ครับ
ตีแต่ใหญ่บ่ทัน
ครับ
แม่น่ะ ขายบ่ทัน
ครับ ถ้าแม่ขายแม่ขายตัวละเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวผู้น้อยสั่งกิโลตัวผู้ที่มันบ่งามสั่งกิโลช่วงบางหันก็ขายโลละ 140แต่ว่าถ้าเป็นตัวแม่งามๆแม่สาว
ครับ
กำลังสิทับพ่อทับซ้ำแม่น
ซ้ำแม่นี่แม่นบ่ครับ
ซ้ำแม่ดำดำดำนะขาวๆนั่น
ครับ
ก็แม่ละ5,000กว่า6,000 แล้วแต่
ครับ ครับ ถ้าแม่รุ่นนี้ล่ะครับนี่
ถ้าแม่รุ่นนี้ก็8,000พุ่นแล้วนี่
ครับ
แม่ใหญ่นี่
ครับ อายุมันได้โดนปานใดครับคุณแม่
โอ้ได้โดนอยู่เพิ่นว่า ก็ได้ยินเพิ่นว่าดอกว่าเจ้าของกับหัวก็เลี้ยงได้ปีเดียวเนาะ
อ่า
เพิ่นว่ามันได้โดนท้องไปเรื่อยๆมีลูกไปจนว่า
ครับ
นี่เพิ่นละ
ครับ
มันได้โดนอยู่อายุมันน่ะ
ครับ ถ้ามีผู้มาซื้อคุณแม่ก็สิขายอยู่เนาะ
จ้าคันมีผู้สนใจ อยากไปเลี้ยงอยากได้แม่พันธุ์แม่หยังกะ แวะเขามาเบิ่งก็ได้
ครับ
อยู่ บ้านนอกคอกแพะบ้านโนนงามนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แวะเขามาเยี่ยมมาชมเบิ่ง
ครับ
มาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้
ครับ
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับ ครับคุณแม่เพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดอยากมาเลี้ยงมา เบิ่งก็ให้เข้ามาเด้อครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงจั่งใดแบบใด สิเลี้ยงจักโต มันกินอีหยังแหน่นะครับพี่น้องเข้ามาชมเบิ่งครับเข้ามา สอบถามคุณแม่ก็ได้เนาะคุณแม่
จ้า
คุณแม่เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
0933468104จ้ะ
ครับ ถ้าใครสนใจก็ มาหาคุณแม่ได้นะครับบ้านโนนงาม
จ้ะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ของช่อง อ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ